สนับสนุนโดยใบมีดโกน Gillette ลอนดอนบีชใบมีดโกน2คมประสิทธิภาพสูง ด้วยการเคลือบสารคุณภาพระดับพรีเมียมตามมาตรฐานแบรนด์ Gillette จากสหรัฐอเมริกา กล่องสีส้มโดดเด่นราคาไม่แพง มีวางจำหน่ายแล้วตามร้านขายอุปกรณ์ทำผมใกล้บ้านท่าน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับสำหรับใครที่กำลังเรียนแกะลายหรือว่ากำลังฝึกแกะลายอยู่นะครับคลิปนี้ผมถ่ายบรรยากาศการซ้อมหรือว่าการฝึกแกะลายช่วงแรกๆเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูนะครับก็ดูแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันสำหรับใครที่กำลังฝึกอยู่นะครับหรือว่าอยากจะแกะลายนะครับคลิปนี้มีประโยชน์มากๆนะครับก็สำหรับใครที่ดูจบผมเชื่อว่าทำตามได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมาดู บรรยากาศการฝึกหรือว่าการซ้อมแกะลายผมนะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ในการซ้อมแล้วก็สำหรับการฝึกเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะเรียนแกะลายผมนะครับก็จะเป็นดินสอเขียนคิ้วนะครับเพื่อมาร่างให้เกิดเป็นเส้นก่อน เพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่าเรายังใหม่อยู่เนี่ยเราไปขึ้นสดๆเลยเนี่ยอาจจะไม่แม่นพอนะครับเพราะฉะนั้นก็จะให้ใช้ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยลองวาดให้เป็นลวดลายตามที่เราต้องการก่อนแล้วค่อยลงปัตเตอร์เลียนนะครับก็ตามแบบอันนี้ช่างตั้งกำลังวาดอยู่นะครับลายกลมๆวงกลมเนี่ยจะทำยากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคการทำวงกลมหรือว่าการแกะลายนะครับจะต้องทำให้มันเป็นวงใหญ่ก่อน และเดี๋ยวพอเราแกะนะครับ เราแกะเนี่ยเราค่อยมาบีบให้วงเนี่ยเล็กลงและก็กลมที่สุดนะครับถ้าเราทำเล็กเลยเนี่ยเราไม่สามารถขยายวงให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ย ถ้าโดนตัดออกไปแล้วเนี่ยจะเก็บมาต่อคืนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะแกะ นะครับเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าพื้นที่ทำงานเราประมาณไหนแล้วก็ควรจะทำเส้น ใหญ่แค่ไหนนะครับโดยปกตินะครับก็จะทำ วงใหญ่เต็มพื้นที่อย่างนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาบีบให้มันเล็กลงได้นะครับในกรณีที่เราขึ้นรอบแรกเนี่ยเส้นยังไม่ตรงหรือว่าวงกลมเนี่ยของเรายังบูดเบี้ยวอยู่ยังไม่ตรงนะครับ ก็จะสลับกันนะครับ การไล่เฟดให้เกิดมิตินะครับให้ลายของเราเนี่ยมันดูมีมิติไม่ใช่แค่ลายเส้นธรรมดาจะทำให้งานของเราเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ไหนดูแบบหน่อยตั้ง แบบจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า <laughs> แกะเสร็จจะเป็นยังไงนะครับวาดให้เสร็จเลย วาดให้เสร็จเลยวาดเส้นมาด้วยเดี๋ยวค่อยลงปัตเตอร์เลียนทีเดียวนะครับ ส่วนดินสอที่ใช้วาดนะครับก็เป็นดินสอเขียนคิ้วปกติทั่วไปนะครับดินสอเขียนคิ้วเนี่ยจะใช้พอเราแกะเสร็จนะครับก็จะใช้ผ้าเย็นนะครับมาเช็ดก็จะออกนะครับจะไม่ติดหนังหัวนะครับแต่เราจะวาดให้เกิดเป็นเส้นให้เรามองเห็นก่อนนะครับจะได้รู้ว่าลายของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งสำหรับช่างใหม่ หรือว่าสำหรับคนที่กำลังฝึกแกะลายอยู่นะครับ มันต้องโค้งไม่ใช่เหลี่ยม เหลี่ยมแค่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ต้องโค้งโค้งออกมา นี่ ไม่เป็นไรเราวาดทับได้ วาดทับได้ เดี๋ยวเราค่อยมาลบทีเดียว ตรงนี้จะต้องเป็นเส้นโค้ง โค้งเหมือนดาวเสาร์นะครับ โค้งมานี่ เดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียวนะครับ ตอนที่เราแกะเสร็จ เราวาดทับไปเลยได้ วาดโค้งขึ้นมา เพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อความชัวร์ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มแกะลายใหม่ๆ หรือว่าเพิ่งหัดแกะลายนะครับ ก็วิธีนี้จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ วาดลงไปก่อน แล้วค่อยลงปัตเตอร์เลียนทีหลัง สำหรับ ช่างตั้งนะครับ แล้วก็พี่เอกนะครับ พี่เอกก็ เคยแกะมาแล้วรอบนึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะพอเข้าใจเรื่องลาย แล้วก็การไล่เฟดมาแล้วระดับหนึ่งนะครับ ก็ เวลาเรียนแกะลายนะครับ แต่ละคนก็จะมีลายทั้งสองฝั่งนะ <laughs> ก็คือสลับกันฝึกนะครับ สลับกันฝึกไม่เป็นไรนะครับ ถึงมันจะเป็นรอยด่าง แต่มันก็เป็นแค่ชั่วคราวนะครับ เพราะผมของเรายาวได้เพื่อให้เราได้ฝึกนะครับ สลับกัน ไม่งั้นถ้าไม่มีหัวจริงให้เราลงเลยเนี่ย เราจะไม่มีวันเข้าใจและก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเสียสละนะครับ เป็นหัวหุ่นให้เพื่อน เพื่อนก็ต้องเป็นหัวหุ่นให้เราด้วยนะครับ ทั้งตัดทั้งแกะทำสีดัด ครบหมดทุกอย่าง ผมเนี่ยมันงอกยาวออกมาได้ใหม่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ในแบบมันมีแค่นี้เหรอ
ใช่ครับ
เหรอ โอเค แค่นี้ก็แค่นี้
แล้วมันจะมาเฟดข้างบน
เฟดบนลงล่างใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่
เริ่มเลย เดินเส้นตามรอยเขียนที่เราเขียนไว้นะครับ ก็ สำหรับหลังจากที่เราลงปัตเตอร์เลียนไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นแนวเส้นอย่างนี้เนี่ย คือไม่ใช่ว่าปัตเตอร์เลียนไม่ตัดเส้นผมนะครับ ตัดนะครับ แต่ว่าเป็นรอยมันตัดไปโดนรอยดินสอเขียนคิ้วนะครับ เส้นก็เลยไม่เป็นสีขาว ก็จะเป็นสีดำตามรอยที่เราเขียนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลงปัตเตอร์เลียนเราไม่ต้องงงนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมเหมือนไม่ได้ตัดเลย เหมือนไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวพอเราเช็ดนะครับ เอาผ้าเย็นมาเช็ด รอยที่เราเขียนออกก็จะเห็นเป็นเส้นชัดเจนนะครับ ช่วงโค้งเนี่ยใช้มุมปัตเตอร์เลียนวาดนะครับ ใช้มุมวาด สำหรับการแกะลายนะครับ ก็สำคัญคือเราจะต้องรู้นะครับ ว่าจิ้มปัตเตอร์เลียนลงไปแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นยังไง เอาตรงนี้ออกจะเกิดเป็นลายแบบไหนนะครับ ก็คือการเจาะให้เกิดช่องไฟให้เกิดเป็นลวดลายขึ้นมานะครับ เจาะเนื้อผมออกทีละนิดทีละนิดนะครับ ให้เกิดเป็นช่องไฟเป็นลวดลายขึ้นมา ใช้มุมวาดนะครับ เทคนิคการวาดวงกลมนะครับ การวาดวงกลมก็คือเราจะวาด หลังมาชนกับข้างหน้าคนละครึ่งนะครับ ก็คือด้านหลัง เนี่ยเราจะวาดขึ้นมาถึงตรงกลางนะครับ แล้วก็มาวาดด้านหน้ามาชนกันนะครับ ก็จะเป็นวงกลมสวย แต่ถ้าเราตวัดทีเดียวไปเลยเนี่ย จากหลังวาดมาหน้าเลย ก็จะไม่ค่อยตรงนะครับ คือเส้นมันจะบูดๆเบี้ยวๆนะครับ เพราะนั้นเทคนิคการแกะลายวงกลมนะครับ หรือว่าการเดินเส้นการเข้าโค้งต่างๆเนี่ย เราก็จะใช้เทคนิคนี้นะครับ ก็คือวาดหลังกับด้านหน้าเนี่ยมาชนกันตรงกลางนะครับ หรือว่าด้านบน ทีนี้ เวลาวาดขึ้น จับปัตเตอร์เลียนอย่างนี้วาด โค้งขึ้นไป
อันนี้เราลบเลย
เดี๋ยวย้ำเส้นให้มันชัดกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยลบ พอเราย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เห็นเส้นชัดกว่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยใช้ทิชชู่เปียกมาลบนะครับ ลบรอยเขียนออก สำหรับการแกะลายนะครับ คือสำคัญคือเราต้องใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบเนี่ยให้คล่องนะครับ จับให้ถนัดมือ ให้จับได้ทุกท่านะครับ หาท่าที่เราถนัดแล้วก็ทำงานง่ายที่สุดนะครับ ตรงนี้วางเต็มหน้าได้นะครับ ตรงส่วนที่เป็นเส้นตรงนะครับ วางเต็มหน้าแนบลงไปเลย เส้นตรงเนี่ยลงเต็มหน้านะครับ ส่วนเส้นโค้งเราจะใช้มุมปัตเตอร์เลียนวาดนะครับ ถูกต้องนะครับสำหรับการแกะลายนะครับ การย้ำเส้นเนี่ย เราอยากให้เส้นฝั่งไหนคมนะครับ ให้เราหันหน้าปัตเตอร์เลียนไปทางนั้นนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าช่างตังเนี่ยก็จะสลับกันนะครับ เมื่อกี้เราหันหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นด้านบนนะครับ ส่วนขากลับเนี่ยย้ำอีกรอบนึงก็จะหันหน้าปัตเตอร์เลียนคว่ำลงด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นการย้ำเส้นเดิมแหละ แต่จะทำให้แนวเส้นของเราเนี่ยตรงไม่เป็นเส้นบูดๆเบี้ยวๆนะครับ เส้นด้านบนและก็ด้านล่างเนี่ยจะคมชัดนะครับ ก็คือการหันหน้าปัตเตอร์เลียนออกไปสลับบนและก็ล่างนะครับ ก็สำหรับใครที่มาเรียนแกะลายนะครับ แกะลายเนี่ยผู้หญิงก็ไม่รอดนะครับ ผู้หญิงก็ต้องโดนแกะเหมือนกัน เพราะว่าเราแกะเพื่อนก็ต้องให้เพื่อนแกะเราด้วยนะครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นการไถตรงช่วงท้ายทอยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตัวอย่างนะครับ ว่าเราจะแกะประมาณไหนช่วงท้ายทอยนะครับ ไถยังไงนะครับ
ลบไปไหมอาจารย์
ลบ นี้มาไล่เฟดนะครับ เฟด บนลงล่างนะครับ เอาปัตเตอร์เลียนตัวตัดมา
อันนี้ผมขึ้นเบอร์2ไป เบอร์2 แล้วเบอร์อะไรครับ
เบอร์0เวลาเราไล่เฟด ไล่จากบนลงล่างเราจะคว่ำหน้าปัตเตอร์เลียนโดยใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์0ปกตินะครับคว่ำลง แล้วเกี่ยให้แนบเฉพาะส่วนด้านบนและพอเราเกี่ยลงมาด้านล่างเนี่ยให้เราเริ่มยกหน้าปัตเตอร์เลียนลอย วิธีนี้จะง่ายกว่า
แค่มุมนะอาจารย์
ไม่ครึ่งหน้าเพราะเราลงเต็มหน้าไม่ได้วงกลมมันมีแค่นี้ หน้าปัตเตอร์เลียนมันใหญ่กว่าวงกลมเพราะลงเต็มหน้าก็คือจบเลย วิธีนี้จะทำให้เรามาเก็บข้างบนง่ายกว่า นะ แล้วเราก็เอาเบอร์1สไลด์ฟันนะครับมาไถขึ้นไปเชื่อมกับตรงนี้แล้วก็เบอร์1ปกติไถ สูงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ครับ
แค่แตะๆนะอาจารย์
ไถเนี่ยลบให้มันเป็นเงาสะท้อนลงมา ลายก็จะเริ่มมีมิติ ไม่เอาเบอร์1สไลด์ฟัน ใช้เบอร์1สไลด์ฟันนะครับเบอร์1สไลด์ฟันเนี่ยจะเริ่มไถต่ำ คือมันจะกลับกันเพราะเป็น fade ที่กลับหัวปกติเราจะ fade จากล่างขึ้นไปบน แต่นี้เราจะ fade บนลงล่างเพราะฉะนั้น เบอร์1สไลด์ฟันเนี่ย จะต้องเริ่มไถจากตรงนี้ ขึ้นไปเชื่อมกับตรงนี้แล้วก็พอเราสไลด์กลับเบอร์1ปกติต้องมาเริ่มไถตรงนี้สูงขึ้น ได้หรือยัง ได้แล้วก็เอา 0.5 มาลบต่อนะครับ 0.5 มาลบแค่ตรงนี้ เบอร์ 0.5 0.5 มาช่วยลบขอบนะครับ เป็นตัวเชื่อมระหว่างเบอร์ 0 สไลด์กับเบอร์ 1
สไลด์ไม่แต่ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ เริ่มบางนิดเลย ไม่ให้คนอื่นดูเลย เวลาที่เราแกะลายนะครับ เราก็ต้องมองงานให้ออก คือต้องเห็นภาพล่วงหน้าก่อนที่เราจะลงปัตเตอร์เลียนนะครับ เหมือนเดจาวูประมาณนั้นเลย แล้วก็ส่วนสำคัญนะครับ ก็คือการไล่เฟดนะครับ หรือว่าไล่เงาให้งานเนี่ยมันดูมีมิติสะท้อนเหมือนภาพวาดนะครับ งานก็จะดูสวยขึ้นไม่ใช่แค่ทำให้เกิดเส้นธรรมดา โอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้เราย้ำเส้นนะครับ ให้มันชัดขึ้น คมชัดขึ้น เส้นก็คือเส้นขาวเลย ขาวจั๊วะเลย ซึ่งปัตเตอร์เลียนของเราเนี่ยทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าของเราแต่งฟันมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำให้เส้นมันชัดขึ้น ย้ำเส้นเดิมเนี่ย
อันนี้เอา 0.5 เซนติเมตรนะ
ไม่ต้องฮะ เดี๋ยวเอาตรงเนี้ยต้องเอาเบอร์1สไลด์เชื่อม
อ๋อ
ไล่ให้เป็นเงาจางๆ ไม่ถึงกับขาว
มันก็โอเคแต่เส้นมันตรงไปนิดนึงต้องโค้ง
เสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากเก็บงานนะครับ เก็บงานอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ